ตี๋ยวก่อน ใช่ เป็นบะหมี่ที่แบบ ดูแบบเครื่องเยอะมาก ได้อยู่ อร่อย อร่อยครับ เปาโอด้านหลัง อะไรคือเปาโออะฮะ เนี่ยเหรอ อะไรคือเปาโออ่ะ พิกัดร้านบะหมี่ เป็นร้านอะไรไม่รู้แต่ว่ารีวิวเยอะมากใน นี่ครับ ไปเอาเก้าอี้มาแล้วนะ รอแป๊บนึงนะ อุ้ยเอ้ย แป๊บนึงครับ นี่หมดแล้ว บะหมี่อร่อยมาก จริงๆ โอ้ย ช่วงนี้มีอะไรสนุกสนุกไหมครับ มีฮาชิมี <laughs> ไม่เก้าอี้โมเดลอ่ะเขาเอากลับบ้านไปแล้วค่ะ ดีดีดีสั่งได้เลยนะ อร่อย จริงๆครับ มันแบบเขาให้หมูเยอะมาก ได้ไข่มาด้วยเดี๋ยวนะ ให้ดู เนี่ยเขาต้มไข่ดีอ่ะ ไข่เป็นแบบ ยางมะตูมอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีช้อนสแตนเลสนะสิครับ <laughs> หาไม่เจอ ก็บอไปถ่าย YouTube เดี๋ยวก็มาแล้วครับ เขาทำรายการใหม่เขาตั้งใจมากจริงๆเดี๋ยวรอดูกันนะ ไม่ใช่ประเด็นคือถ้าก๋วยเตี๋ยวหกอ่ะร้องไห้มีอยู่ชามเดียวจริงๆครับ <laughs> เดี๋ยวเบาๆได้ อร่อยนะดีจริงๆครับ เพราะเขาให้เครื่องเยอะมาก อร่อย สวัสดีครับ เราเป็นคนชอบกินบะหมี่มากแต่แก้มบุ๋มไม่ชอบบะหมี่เลยนะ ไม่ใช่อาหารที่ถูกปากเขาเลยครับ เขาชอบกินเส้นเล็กแล้วก็ เขาไม่ได้ชอบกินแบบ ต้มยำแบบบีบมะนาวเหมือนเราอ่ะเขาชอบกินอะไรแบบ กะทิกะทิน้ำข้นๆนะ เขาให้เครื่องเยอะมากเยอะมากจริงๆได้เลยครับ นี่ไงตัวนี้ ตัวนี้ครับ750นะ E 291นะใครจะเอาอะครับ เอาหน่ะ ทุกคนครับ พี่นนท์เขาแต่งวันศุกร์ไม่ใช่แต่งวันนี้ หรือพี่นนท์แต่งงาน2 วัน เดี๋ยวนะ วันนี้อยู่ที่นี่กันครับ อยู่ที่นี่คือนอนที่นี่ไม่กลับครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกจากที่นี่ตอนเช้าไปทำงานครับ เดี๋ยวต้องคืนจะถ่าย YouTube กัน คือ จะบอกว่า เขาอะ ทำรายการใหม่อยู่ครับ ตั้งใจทำมากนะวันนี้เป็นเทปที่2น่าจะ on air ครั้งแรกอ่ะก็คือ อาทิตย์สิ้นเดือนวันอาทิตย์สิ้นเดือนครับรอดูนะจริงๆน่ารักมากรายการใหม่ครับ เขาให้เครื่องเยอะมาก คือเขาให้หมูแบบหมูอะหมูเยอะมาก ใช่ น่าจะอีกพักหนึ่งครับเดี๋ยวเขากลับมา ใช่เหรอ ตอนนี้ก็โตนะ วันนั้นแอบไปเจอรองเท้ายี่ห้อหนึ่ง มันไม่ใช่เป็นยี่ห้อ มันเป็นรองเท้าอะไรไม่รู้ คือน่าจะมาจากจีนแล้ว ใส่แล้วสูงขึ้น9 เซนนะ9 เซนนะ จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาใส่ เครื่องเยอะดีจริง